เนี่ยน้ำคุณมืออนว่าสิย้ายเคียงลงไปพูดลงปลาเขาเขียวๆไป
นี่ครับ ป่าแตงโมครับป่าแตงโม บ้านหนองแข บรรยากาศยามแลงครับ
เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกป่าหนึง
นี่ครับเจ้าของสวน เซียนหนองแค่ ลูกไร่ของ
อัน
เท่าแก่ใหญ่สี่มุมเมือง
เอาได้ที่แล้วมาไทยตรงนี้แล้วไปบ้านบางนึงยายหมอค่อยบอกว่า เอาว่าล่ะ ว่า ได้แล้วที่มีอยู่นั่นอยู่มาที่ไรพะนะ
สวนไปปลูกพุ่นนะ
อยู่ฝากของกองเข้าไป อยู่เลาะน้องป่อง มาดึงรวดน้ำปิดน้ำใดวะ
นี่ครับ
ย่านงัว ย่านงัว มันเจ็บถิ่มหมดเลยเด้เอาเงาละหน่วยเด้นี่
ใช่
นี่เด้อ
อันนี้คือจงไว้แล้วเนาะเนี่ย
จงแล้วนี่เอาแล้ว
ป้านนี่ของไผ
ของยายด่วน
อ๋อบ่แม่นของนั่นแหละ
บ่ คนปลูกก้อน
เท่าแก่เดียวกัน
บ่คนละแก่
อันนี้พันธุ์นี่ยังเนี่ย
อันนี้แตงเดือง เดืองนี่สม
ใส่น้ำผึ้งอ่ะ
เพิ่นกำลังห้อยไหน้ำแล้วตัวนี่แม่นี่แม่นไปพุ่นเลย
โอ้ แปลงนี่สิบ่ซี่ให้หาให้กันบ่
แตงนี่แตง9,000กว่าแตง9,000ประมาณ6 5 6ไร่ คือหน่วยนี่สิเก็บออกหมดเลยเด้ เนี่ย สามเคียเห็นบ่มีสามเคีย ตะกี้จงไว้สามหน่วยอยู่ วันนี้เรามาคัดออกให้เหลือหน่วยเดียว ยังสิมีหน่วยหน่อยเดี๋ยวหน่วยเราก็มาเก็บกินอีกเด้อนี่นี่ บ่แม่นจงเด้อนี่
แต่มันเป็นดอกที่มันก็ออกหน่วยมาเลยเป็นเนาะ
ออกมาเรื่อยแต่ว่าถ้าหมูฝุ่นมันใหญ่แล้วหมูนี่มันก็เหี่ยว
เก็บ
นี่จังซี่ก็สิเหี่ยวทิ่ม นอกจากอยู่ฝุ่นมันบ่ติด หน่วยก็รู้เลยเรากำลังเปลี่ยนปุ๋ย
เพิ่นเฮ็ดคืองามเลยว่ะ
นี่ล่ะสิพาหาที่เฮ็ดไปเฮ็ดเราก็สิคิดต่อโอเคให้ ยามนั้นก็เพิ่นมาเอา <coughs> เด้อแห่งใกล้ๆเราอยู่สระบุรีนี่แหละ ของเราอยู่พุ่น70ไร่กำลังว่าสิใกล้ได้ตัดแล้วล่ะน้ำท่วมเรียบร้อยหมดเลย ฝนมาวันนึงนี่
ของเฒ่าแก่ อันนั้นคือน้ำตั้งไว้กลางให้แล้วก็ปล่อยออกมา นั่นติถังน้ำ
น้ำบ่ทางน้ำเพิ่นไว้ผสมยา แสดงว่าห้อยให้น้ำเพิ่นเข้าบ้านหรือจั่งใดเพิ่นให้น้ำไปแม่น
เป็นดินนาคือเพิ่นตั้งปลูกแตงโดยเฉพาะน่ะ
ไว้ปลูกแตงโดยเฉพาะเลย
นี่ครับ เซียนอาชีพครับ
แตงมันมีแตงแต่แก่นี่มันมีหลายพัน3,000 นี่ช่วงฝนตกวันที่5นี่น้ำมันท่วมมันเลยยุบ มันยุบ
ดินจั่งซี้คือสิบ่ขาดน้ำเนาะบ่แห้งเนาะ
ฝนตกวันที่5เด้ ตั้งฝนยุบหลาย ให้น้ำจนว่าหงที่แล้วน้ำเนี่ย ก็นั่นให้มือละเทียแต่ว่าถ้าแตงฮอดรุ่นนี้แล้วให้มือละสองเทียได้เนี่ย เศร้าแรงเศร้าแรงเด้ น้ำ เทียน้ำตาลลงไปนี่
ได้ฉีดยาบ่
ฉีดแล้วกัดหน่วยแล้วเมื่อวานนี่เราเสียดเห็นเราฉีดเมื่อเช้าเนี่ย
นี่ครับ อาการเพลี้ยน้ำตาล โอ้ เอาหัวให้เพิ่นคือจงไว้เพิ่นคือบ่เฮ็ดจอดมาพี่รถ
ไป
เพิ่นเฮ็ดมาก็บ่ได้
มากก็บ่ได้มันใหม่ ก็ไว้อวยรถเด้ยามเดียวเห็นแตงเด้ตีโค้ง
ยามเก็บก็เอารถเข้าเลยติ
แล่นเขาเลย เหยียบเลย
พายมาแต่พุ่นแล้วผมอ่ะพายมาแต่หัวไร่อยู่แล้ว
นี่ รถเขาเลยแหละ
พายมาใส่ถุงปุ๋ยมาอาญาอาญามาเทลงอีกเทลงอีกก็
จังเขาล่องนี่
ทื่นขึ้นรถอีก
เขาล่องนี่ก็เจ็บกองกองกองก็โยนล่องนั่นล่องนี่ทางนั้นก็ล่องนั่นล่องนั่นทางละสองล่องไปล่องนึงนั่นก็เว้นไปพุ่นเขาล่อง ไปอยู่ไป เกิดน้ำแหนงน้ำหยังมันก็สิได้อันมา เก็บออก
คือมีหมด
โอ้ยหมดหลายอยู่
หมดมันเจาะบ่
นี่ เห็นบ่มันตาย มันหนุก <coughs> เอาไว้เก็บทิ่ม <coughs> ขึ้นมานี่มันแตงส้มมันแตงเดียวแตงแดงขึ้นมานี่แตงแดงบ่นี่ แม่นอยู่เลยขึ้นมานี่แตงแดง แดงหรือส้มมันสิมีเหลืองกับส้มเด้
คัน เลี้ยงนี่ยังสายน้ำผึ้ง สีส้มมันมาจากไสแต่กี้ก็มีแต่สายน้ำผึ้งกับ
มันก็ออกคล้ายๆกับ เหลืองนั่นแหละแต่ว่ามันเป็นสีสามอย่าง ของเพิ่นแต่แม่นได้ปลูกพร้อมเพิ่นนานาโอ้ยได้เก็บก่อนปีใหม่ล่ะ
อันนี้ของเพิ่นจักเดือนก็
ท่านได้พอ 2 เดือนนะ
45 มื้อ 45บ่ฮอด เดือนครึ่งเนาะ
เพราะว่าเพิ่นก็ลงไว้เพิ่นว่าเพิ่นสิได้เก็บก่อนปีใหม่ไหม ถ้าได้คัดหน่วยแล้วจังซี่นี่ เอาหน่วยแล้วจังซี่นี่อีกบ่เกิน20มื้อ
<coughs> 20 มื้อ20 มื้อได้เก็บ เนี่ยมันกำลังเป็นหน่วยจังซี่แหละนั่นแหละของผมอ่ะผมเอาอันโบลอนฉีดทั้งเอาแต่ทั้งเอายำแรงแรงสุแรง โอ้แต่หน่วยขึ้นอยู่วาบวาบเลยหน่วยอ่ะ แต่ว่าหนักก็ยกขึ้นเบาแว่นยกขึ้นเบาแว่น
โบราณแดง
สีแดง
สัญญา
สัญญา
คิมสันคิมสันบ่แม่นสัญญาคิมสัน
คลิปสันเรียแต่มันผมไปซื้อเม็ดอยู่ซีเมืองยังบ่มีขายเลยปีไก่
บ่มี
เขาเอาพันธุ์จากต้นหน่วยเก่ามันติ เขาเอาพันธุ์มันจากหน่วยเก่ามันติ
โอ้เขาก็มีหม่องคัดสายพันธุ์เขา เขาก็ไปคัดเขาโรงงานคัดอบยาอบหยัง
อันนี้เอารถไถลากเอาตัวเนี่ย
รถไถน้อยรถอีแต๊กเขานี่แหละรถอีแต๊กหน้าไถ ก็ยกล่องกับรถอีแต๊กได้เลยเฮ็ดเอาเนี่ย
อันนั้นน้ำนั่นแหละผ่ากลางมันว่าแล้วก็ปล่อยขึ้นใต้ขึ้นเทิงเลยเนาะ
มาปล่อยมาฟังนี่เที่ยนึงไปฝุ่นเที่ยนึง
สลับกัน
บ่แล้ว ขึ้นใต้ขึ้นเทิงพร้อมกันเลย ทางนี้10ร่องทางนั้น11ร่อง เดี๋ยวอยู่หาแถวถากกันเดียว มันเอารถไถหน่อยมาไถเรามันลังเทียมันขี่ไถมันขึ้นบกบไหม มันก็เลยได้มาถาก เนี่ยถ้าตัดว่าอะไรก็เด็บจิกออกไปเลยแล้วนี่ จิกตับ มันหนีบได้อยู่นี่ สั้นๆสั้นๆก็หนีบได้เนี่ยมันเริ่มออกแหนงแล้วนี่ เริ่มออกแหนงแล้ว
อันนี้พอ15มือไป
ใช่
นี่แหละ
ปลูกวางวันที่18เนี่ย
18มื้อนี้เท่าไหร่ 29
วันนี้ 28ให้29
จาก28 28วะ
มีโทรศัพท์ที่ล่ะ
29 16มื้อตัวซั่นโอ้บ่แม่น
11 มื้อ
11มื้อ มันต้อง2อาทิตย์เนาะอาทิตย์นี้นั่น แล้วแต่อากาศอีกแล้วกำลังสิหนาว
หนาวหนาวก็บ่เป็นหยังถ้าหนาวแดดร้อนก็บ่มีปัญหา แต่ยามเว้นมันแดดนะ หนาวได้ก็บ่มีปัญหาคอยมันแดดว่ะ แต่ว่าถ้าบดนี่เรียบร้อยเลยบักแตงนี่บ่ใหญ่
อืม <laughs>
เอาได้แล้วว่ะ ว่าเราบ่เสียอีก
กบน้อยในป่าแตงครับ เออ สี่สามไฮเครื่องสี่ไฮ ปีกายได้จักแสน
ปีกายได้เท่าไหร่ แสนเท่าไหร่108,000 รอบแรกรอบสองบักแตงเตะ ว่าได้หอดค่าใน ยังข้างค่าในเขาอีกอยู่3,000โอ้ <laughs> หกซองอ่ะ เรียนว่าเสียวเชียงลงไปตั้งนั้น สอดเชียงลงไปตั้งนั้น